ปลายทางของจุดเริ่มต้นจบลงด้วยการจากลา แต่หากตัวละครเหล่านั้นยังคงขายได้ มีหรือที่คนเขียนจะปล่อยช้อนเงินช้อนทองชิ้นนี้ให้หลุดมือไปได้โดยง่าย พวกเขาจะสรรหาสารพัดวิธี ที่จะนำมาตัวละครเหล่านั้นกลับมาจนได้ ไม่ว่ารูปแบบของมันจะพิสดารมากเพียงใด ตังหงิดใจคนอ่านมากแค่ไหน หรือบางทีมันก็อาจจะเป็นแผนของคนเขียนที่อยากจะสลักมันเอาไว้ ให้เป็นหนึ่งในฉากตราตรึงของห้วงความทรงจำของคนอ่านก็เป็นได้ โดยในครั้งนี้ขอเชิญพบกับซูเปอร์ฮีโร่กับเรื่องราวการฟื้นคืนชีพกลับมาที่โคตรพิสดาร มาดูกันที่คนแรกครับสไปเดอร์แมนฟื้นโดยการคลอดลูก เรื่องราวการฟื้นคืนชีพสุดแปลกของสไปเดอร์แมนปรากฏอยู่ใน comic Spectacular Spider-Man ฉบับที่ 17-20 ในหัวเรื่องที่มีชื่อว่า Change โดยที่ก่อนหน้านั้นเล่าว่าสไปเดอร์แมนนั้นได้ถูกวายร้ายสาวที่ชื่อว่า The Queen จับตัวไว้ และทำการจูบเขา ซึ่งดูเหมือนว่าในน้ำลายของเธอจะมีส่วนผสมของเซรุ่มที่ได้ไปกระตุ้นเซลล์แมงมุมในตัวของปีเตอร์ จนทำให้ต่อมาร่างกายของปีเตอร์ได้ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เริ่มจากการที่มีตางอกขึ้นมาเพิ่ม มีขนขึ้นมาตามตัว และมีขางอกขึ้นมา จนกลายเป็นมนุษย์แมงมุม ซึ่ง The Queen ได้มาหาเขาเพื่อทำให้ปีเตอร์อยู่ใต้อานัตของเธอ แม้ว่าปีเตอร์จะพยายามต่อต้านอย่างไร แต่เขาก็ไม่อาจต้านทานการกลายพันธุ์ของตนได้ ในที่สุดเขาก็กลายร่างเป็นแมงมุมยักษ์ไป ซึ่งตอนนี้เหมือนว่าปีเตอร์ได้ตายและกลายเป็นแมงมุมไปจริง ๆ แล้ว เพราะเขาไม่สามารถเข้าใจภาษาของมนุษย์ได้ สไปเดอร์แมนที่กลายร่างเป็นแมงมุมยักษ์ เป็นสัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารักคอยทำตามคำสั่งของ The Queen เท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าการกลายพันธุ์ของปีเตอร์มันเหนือกว่าที่ควีนคาดคิด เพราะปรากฏว่าปีเตอร์ในร่างแมงมุมนั้นเกิดตั้งท้องลูกขึ้นมาครับ และอยู่ดีๆ ท้องของแมงมุมก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนแตกออก แมงมุมตัวนั้นได้ตายลงไป ซึ่งทำให้ควีนเสียใจมาก และสิ่งที่ปรากฏออกมาก็คือปีเตอร์ปาร์เกอร์ในร่างเดิมที่ล่อนจ้อน ซ้ำยังได้รับความทรงจำทั้งหมดกลับมาด้วย และปีเตอร์ร่างนี้ยังสามารถสื่อสารกับแมลง และยิงใยออกมาจากข้อมือได้ โดยไม่ต้องใช้เครื่องพ่นใยสรุปง่ายๆก็คือปีเตอร์กลายร่างเป็นแมงมุมที่ไร้ความเป็นมนุษย์ และเขาในร่างแมงมุมได้ตั้งท้องตัวเขาอีกคนหนึ่ง ซึ่งหลังจากแมงมุมตัวนั้นตาย ตัวเขาอีกคนก็ได้โผล่ออกมาพร้อมความทรงจำตอนเป็นมนุษย์ และได้รับพลังใหม่ แปลกดีใช่ไหมครับ มาดูกันที่คนต่อมากับ The Thing ฟื้นโดยการถูกวาดใหม่ ฟังดูง่ายดีใช่ไหมครับ แต่ว่าหนทางการฟื้นคืนชีพ มันก็ไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด เรื่องเกิดขึ้นเมื่อดรดูมนั้นได้ทำการควบคุมร่างของเบนหรือว่าเดอะติงให้เข้าปะทะกับกลุ่มแฟนตาสติกโฟร์ซึ่งในจังหวะนั้นติงกำลังจะหักร่างของจอนนี่อยู่รอมร่อ ติงที่ยังมีสติจึงได้ขอให้รีดสังหารตนทิ้ง เพราะเขาไม่ต้องการจะทำร้ายครอบครัวของเขาทำให้รีดจำเป็นต้องใช้ปืนวิทยาศาสตร์ปลิดชีพเพื่อนรักของตนลง หลังจากการตายของเบนทำให้ทุกคนเสียใจมาก รีดนำเอาศพเพื่อนรักของเขามาศึกษา เพื่อหาทางฟื้นคืนชีพให้เพื่อนอีกครั้ง ในที่สุดทั้ง 3 ได้ตัดสินใจที่จะใช้บัลลังก์ของดรดูมเดินทางไปยังสวรรค์เพื่อจะนำเอาวิญญาณของเบนกลับมา โดยบัลลังก์ชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์ที่ดูมเคยสร้าง เพื่อจะเดินทางไปขโมยวิญญาณแม่ของตนกลับมา มาดอกแรกก็เจอกับฝูงเทวดาที่เข้ามาตักเตือน พร้อมอุปสรรคนานับประการ แต่สุดท้ายทั้ง 3 ก็ได้พบกับเบน ที่ตอนนี้อยู่ในร่างของมนุษย์ ซึ่งเบนนั้นได้บอกว่าเขาได้พบกับพี่ชายที่จากไปนานของตนที่นี่ และไม่มีความคิดที่อยากจะกลับไป ซึ่งต้องใช้เวลาพูดคุยกันอยู่สักพัก ซึ่งเบนนั้นสุดท้ายก็ได้ตกลงยอมกลับไปกับพวกรีดในที่สุด ซึ่งอุปสรรคที่พวกรีดเจอเป็นบททดสอบที่พระเจ้าสร้างขึ้น และตอนนี้พวกเขาก็ทำสำเร็จ ประตูมิตินั้นได้นำพาพวกรีดไปยังห้องแห่งหนึ่ง ซึ่งภายในนั้นพวกเขาได้พบกับชายแก่คนหนึ่ง ที่กำลังนั่งวาดรูปอยู่ ชายคนนี้ก็คือแจ็คเคอร์บี้คู่หูของสแตนลีย์เขาคือผู้ที่ดีไซน์ตัวละครดังๆหลายตัวของมาเวลเปรียบเป็นดังพระเจ้าของจักรวาลนั่นเอง โดยลุงแจ็คนั้นได้โชว์พลังในการเนรมิตสถาปัตยกรรมอันวิจิตรขึ้นมาในพริบตา ซ้ำยังช่วยรักษาบาดแผลที่แก้มของรีดให้หาย โดยการใช้ยางลบดินสอ แม้จะมีข้อแม้อีกก็คือเบนสามารถกลับไปได้ แต่ก็ต้องกลับไปในสภาพของมนุษย์หินดั้งเดิม และลุงแจ็คนั้นก็ได้วาดตัวของติงขึ้นมาใหม่ และส่งพวกเขากลับไปยังโลกเดิม ซ้ำยังวาดรูปเป็นของที่ระลึกให้อีกด้วย ก็นับว่าจบแบบ happy ending แล้วนะ คนต่อมาก็คือ Punisher ฟื้นโดยการกลายเป็นผีดิบ หลายคนคงเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับผีดิบแฟรงเกนสไตน์วรรณกรรมชื่อก้องโลกที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับผีดิบตนหนึ่ง ซึ่งถูกประกอบเย็บขึ้นมาจากชิ้นส่วนของซากศพ และทำการช็อตด้วยไฟฟ้า เพื่อให้ศพนั้นมีชีวิตขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ ซึ่งหลักการนี้ถูกนำมาใช้แบบเดียวกันกับแฟรงค์แคสเซิลหรือว่า The Punisher ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นหนึ่งในการฟื้นคืนชีพที่โคตรแปลก เรื่องเกิดขึ้นในช่วงเหตุการณ์ Dark Reign เมื่อตัวร้ายโนแมนออสบอร์นได้สั่งให้ดาเกนลูกชายของวูล์ฟเวอรีนไปทำการสังหาร Punisher ทิ้ง ซึ่งดาเกนได้ใช้กรงเล็บของเขาตัดร่างกายของ Punisher ขาดเป็นชิ้นๆ ซึ่งมาเวลครับก็ไม่ได้ใช้ตัวละครตัวนี้แบบเสียเปล่า เพราะว่าได้มีการเปิด comic หัวเรื่องใหม่ในชื่อ Franken Castle ซึ่ง Punisher นั้นได้ถูกปลุกชีพกลับมาโดยแวมไพร์มอร์บิอัสกับกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า The Legion of Monsters โดยกรรมวิธีนั้นช่างแสนเรียบง่าย ก็คือนำเอาซากร่างที่ขาดของเขานั้นมาเย็บต่อกันใหม่ บางส่วนก็นำเอาชิ้นส่วนโลหะมาต่อเติม พร้อมกับน็อตฝังเอาไว้ที่คอ ซึ่งแฟรงค์ได้ใช้ร่างนี้แก้แค้นดาเกนและสามารถเอาชนะไปได้ และเขายังได้รับ Bloodstone ไอเทมหินสีเลือด ที่มีพลังในการช่วยฮิวร่างกายของเขา จนหายกลับมาเป็นปกติในที่สุด สรุปง่ายๆก็คือแฟรงค์นั้นตายแล้วก็ถูกปลุกขึ้นมาใหม่กลายเป็นซอมบี้แล้วก็ได้รับไอเทมเทพที่ช่วยรักษาร่างกายให้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งนั่นเอง คนต่อมาอัลเฟรดเพนนิเวิร์ธฟื้นโดยการกลายเป็นวายร้าย ใน comic แบทแมนครับ ชายนามว่าอัลเฟรดเพนนิเวิร์ธนับว่าเป็นตัวละครพ่อบ้านคู่กายแบทแมนที่จะขาดหายไปไม่ได้ ถือเป็นตัวละครที่อยู่คู่ comic แบทแมนมาหลายทศวรรษ ใน comic แบทแมนฉบับที่ 77 เขาได้เสียชีวิตลงจากการถูกวายร้ายเบนหักคอ แต่ว่าก่อนหน้านี้นานมากแล้ว ย้อนกลับไปก่อนนู้นในปี 1964 อัลเฟรดก็เคยตายและฟื้นคืนชีพกลับมา แถมเป็นเรื่องที่แปลกสุดๆ ปรากฏอยู่ใน Detective Comics ฉบับที่ 328 ในตอนนั้นแบทแมนกับโรบินกำลังจะถูกอาชญากรคนหนึ่งบนรถตักดินลอบปล่อยก้อนหินยักษ์ลงมากระแทกร่างของพวกเขา ซึ่งอัลเฟรดที่ขับมอเตอร์ไซค์ตามคนทั้งคู่มา ได้ตัดสินใจช่วยโดยการเบี่ยงตัวเข้าไป แล้วผลักคนทั้งสองออกไปทำให้เขานั้นเป็นฝ่ายถูกหินทับจนเสียชีวิต ซึ่งได้สร้างความเสียใจให้กับแบทแมนและโรบินมาก ซึ่งหลังจากที่อัลเฟรดจากไป ในช่วงนี้ก็ได้มีการเปิดเผยตัวละครใหม่ก็คือแฮร์ริเอต คูเปอร์ คุณป้าของดิกเกรสัน มาทำหน้าที่ดูแลงานในคฤหาสน์แทนอัลเฟรด จนกระทั่งใน comic Detective Comics ฉบับที่ 34 ก็ได้มีโทรศัพท์ปริศนาโทรมาหาแบทแมนกับโรบิน และแนะนำตัวว่าเขาคือ The Outsider วายร้ายคนใหม่ที่ต้องการจะปลิดชีพแบทแมนกับโรบิน ซึ่งแท้จริงเจ้าวายร้ายตัวนี้ก็คืออัลเฟรดที่ถูกฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้ง โดยนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าแบรนดอน ครอฟอร์ดซึ่งเขาได้ทำการทดลองฉายรังสี ที่ช่วยทำให้อัลเฟรดฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งได้ แต่ว่าร่างกายของอัลเฟรดนั้นได้เปลี่ยนไปเป็นสีขาวโพลนและมีปุ่มแข็งขึ้นตามร่างกาย ทั้งยังมีนิสัยที่โหดเหี้ยม และความรู้สึกรักแบทแมนและโรบินก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นความเกลียดชังที่อยากจะฆ่าคนทั้งสองทิ้ง และกลายเป็นศัตรูที่ร้ายกาจซึ่งสร้างความปั่นป่วนไปทั่วเมืองกอตแฮมอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแบทแมนก็ได้รู้ความจริงว่า The Outsider กับอัลเฟรดนั้นคือคนคนเดียวกัน แบทแมนได้จับเจ้า Outsider มาเข้ารับการฉายรังสีรักษาอีกครั้ง และมันได้คืนร่างกลับไปเป็นอัลเฟรดพ่อบ้านผู้แสนดีคนเดิมในที่สุด มาดูกันที่คนต่อมาสำหรับป้าเมย์หรือ Aunt May นั่นเอง ฟื้นโดยการเฉลยว่าที่ตายไปนั้นเป็นตัวปลอม คุณป้าแสนดีผู้เป็นตัวละครเก่าแก่ที่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับสไปเดอร์แมนตั้งแต่ปีคศ 1962 อาศัยอยู่กับหลานชายสุดที่รักปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่คอยหลบเลี่ยงปกปิดตัวตนภายใต้หน้ากากของเขาเรื่อยมา จนกระทั่งใน comic Amazing Spider-Man ฉบับที่ 400 ซึ่งเป็นเล่มที่ป้าเมย์รู้ตัวดีว่าเธอนั้นจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เพราะว่าตอนนี้เธอก็ชรามากแล้ว ดังนั้นในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ เธอจึงได้เปิดเผยกับปีเตอร์ว่า เธอรู้ว่าปีเตอร์นั้นเป็นสไปเดอร์แมนมาตั้งนานแล้ว โดยให้เหตุผลว่าคนที่อยู่ใต้ชายคาหลังเดียวกัน จะไม่รู้ได้เช่นไรว่าอีกฝ่ายทำอะไรอยู่ แต่เธอก็ภูมิใจในตัวเขา ซ้ำยังบอกว่าหากลุงเบนยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้ เขาจะพูดออกมาด้วยความภาคภูมิใจเฉกเช่นเดียวกันกับเธอ กระทั่งในค่ำคืนของวันนั้น ป้าเมย์ก็ได้จากไปอย่างสงบท่ามกลางความเศร้าโศกของปีเตอร์ ซึ่งได้มีการทำพิธีและฝังศพของเธอไว้เคียงข้างกับลุงเบน นับเป็นฉากการจากลาของตัวละครที่สุดแสนประทับใจทว่าต่อมาได้มีการเปิดเผยสิ่งที่ทำให้คนอ่านถึงกับจุก เมื่อแท้จริงแล้วป้าเมย์คนที่ตายไปนั้นกลับเป็นตัวปลอม โดยเธอคือนักแสดงที่ถูกวายร้ายกรีนกอบลินจ้างมาเพื่อปั่นหัวของสไปเดอร์แมนไม่กี่ปีหลังจากการตายของป้าเมย์เมื่อสไปเดอร์แมนบุกเข้าไปในรังของกรีนกอบลินแล้วก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าเหมือนกับป้าเมย์แบบสุดๆ ปีเตอร์จึงได้นำตัวเธอไปหาลิลิชาร์ดเพื่อให้ช่วยตรวจว่าเธออาจจะเป็นร่างคนของป้าเมย์หรือไม่ แต่ดันกลายเป็นว่าเธอไม่ใช่โคลน เป็นคนจริงๆ โดยต่อมากอบลินได้เฉลยว่ามันคือแผนการที่ต้องการทำให้สไปเดอร์แมนรู้สึกเจ็บปวด โดยป้าเมย์คนที่ตายไปนั้นเป็นนักแสดงสาวสูงอายุที่เขาคัดเลือกมา ซึ่งเธอได้ผ่านการศึกษาพฤติกรรมของป้าเมย์ดัดแปลงรูปร่างหน้าตาจนเหมือนกับป้าเมย์ตัวจริงแบบแยกไม่ออก และนักแสดงคนนั้นก็ยอมเล่นสมบทบาท เพื่อให้เป็นการปิดฉากการแสดงที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอซ้ำเรื่องประโยคพูดเรื่องที่ปีเตอร์เป็นสไปเดอร์แมนก็เกิดมาจากการ train ของกอบลินด้วย ป้าเมย์ตัวจริงนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ใต้การดูแลของกอบลินซึ่งก็นับเป็นการแถเพื่อนำเอาตัวละครตัวนี้กลับมาแบบสุดโต่งจนมีคนเกิดคำถามที่ว่าทำไมกรีนกอบลินจะต้องทำอะไรยุ่งยากถึงเพียงนั้น เพียงแค่โยนป้าเมย์ลงมาจากสะพาน มันจะไม่ดูชั่วร้ายกว่าการที่จะต้องจ้างนักแสดงเข้าไปแฝงตัว แล้วก็ช่วยดูแลคุณป้าของศัตรูหรอกหรือ ซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่แปลกดีนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่กับการฟื้นคืนชีพกลับมาที่โคตรพิสดารครับผม หวังว่าทุกคนนั้นจะได้รับความบันเทิงกลับไปนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปของทางเราก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะครับ แล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็สามารถกดปุ่ม subscribe เพื่อรอติดตามผลงานชิ้นใหม่ๆของเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆครับ สวัสดีครับ